สามัคคีนะครับภายในทีมผู้เล่นคือเล่นกันเป็นทีมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ การทำงานเป็นทีมความสร้างความรักความสามัคคีภายในทีมนะครับก็นำไปสู่ความรักความสามัคคีภายในชุมชนภายในหมู่เหล่านะครับก็ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับสังคมมีคุณภาพนะครับอันนี้ก็ อบจ.สงขลาของเราเราก็สนับสนุนในเรื่องกีฬาอยู่แล้วเรามีกองการ ท่องเที่ยวและกีฬานะครับตอนนี้เราก็จัดสรรงบประมาณ1ทุกอำเภออำเภอละ 500,000 นะครับ16อำเภอเราก็ ใช้งบประมาณไป8 ล้านให้กับทุกอำเภอได้จัดการแข่งขันกีฬา
ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมาย คนใกล้ไกลหลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์พันยา สมบูรณ์กว่าใคร อันดามันสวรรค์บนดินมีจริง เมืองตามพรลิงนครของเราคืออ่าวไทย ชาวมุสลิมยามยิ้มทุกทีที่อิ่มใจ เบตงสดใส เมืองในม่านหมอก เรื่องหัวใจ
ใครไม่ต้องถาม
ไม่ใจดำ
ดังคำเล่าบอก
เห็นแก่ตัว
นั้นไม่มีหรอก
เรื่องกระจอกบ้านเราไม่มี ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปักใต้ เป็นคนไทยไม่ไร้ทุกข์ใจเท้านี้ พระธาตุเมืองคอนสาดแสงสีทองของสี ปกคลุมแผ่นดินนี้ ให้สุขีชื่นบาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน เรื่องหัวใจ
ใครไม่ต้องถาม
ไม่ใจดำ
ดังคำเล่าบอก
เห็นแก่ตัว
นั้นไม่มีหรอก
เรื่องกระจอกบ้านเราไม่มี ภูมิใจจังที่ฉันเกิดเป็นคนปักใต้ เป็นคนไทยไม่ไร้ทุกข์ใจเท้านี้ พระธาตุเมืองคอนสาดแสงสีทองของสี ปกคลุมแผ่นดินนี้ ให้สุขีชื่นบาน ปักใต้แห่งนี้ แผ่นดินที่มีตำนาน